มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ก็กับข้าวของเราก็เป็นวัตถุดิบที่มาจากในสวนแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ เก็บผักกันตั้งแต่3 โมงทำกับข้าวกว่าจะได้กินก็มืดแล้วค่ะ แต่ว่าบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยนะ ก็ไม่ร้อนนะคะ เย็นสบายดี แล้วก็มีเสียงมาลงแมลงเต็มไปหมดเลยอ้าวทุกคนมากินข้าวกัน หิวแล้วอุ้ยนี่ค่ะ น้ำพริกผักแพรวเห็นสีอย่างเงี้ยเผ็ดนะคะ เพราะว่าเป็นพริกกะเหรี่ยงเราใส่เยอะ กินเลยดีกว่า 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 อืม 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 อืม
น้ำหนักกว่าชะอม
อืม น้ำเยอะ อันนี้ผักกาดย่างกินแล้วพ่ออือหือ อือหือเคี้ยวไปก่อน อย่าให้โดนลิ้น เดี๋ยวมันจะทิ่มลิ้น <laughs> ปลาทอดว้าเผ็ด อือหือ อือหือ
ผักขม
กินน้ำพริกกันก่อน อือหือเต็มเต็มอร่อยไหมคะ
เผ็ดดี
เผ็ดค่ะ อืม อืม
รอเลย
อือหือ
เคี้ยวมันรอ
ถั่วพูสดมัน น้ำพริกเผ็ดหอม มาแกงหน่อไม้กัน <laughs> โอ้ยแกงหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะ อ่อนๆเลยนะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมจังเลยอะค่ะ อือหือ อืม อือหือ กระดูกหมูอ่อนๆ อือหือ อือหือ
เป็นมัดเลย
ผักต้ม อันนี้ผักขม ผักขมต้ม ต้มแล้วเนี่ยหวานมากเลยนะ อืม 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 อือหือ กระเจี๊ยบ อือหือ น้ำเต้า
เต้าหวานมาก
อืม อือหือ น้ำเต้าก็เพิ่งเก็บมาค่ะ อือหือ อือหือ ชะอมมัดตอก ใส่เป็นมัดเลย กินชะอม อือหือ โอ้ยอ่อนๆเลย ขออนุญาต วางไว้ก่อนนะคะ ว้าว อือหือ มันต้องรูดเลยแม่ มันอ่อนหมดเลยนะเนี่ย
ฉันตัดบอนแกนออก
กิ่งมันก็อ่อน
ฉันตัดกิ่งมันออกหมดแล้ว เอาตรงอ่อนๆมัน
อืม อือหือ ผักบุ้งต้ม
ปิดเลย
เผ็ด พริกหยวกเผา พริกหยวกเผานี่เหมือนมะเขือเผาไหมคะ
นี่แหละ
อ๋อไม่เหมือนนะ อือหือ
บ้านนี้มันกินมะเขือเผา
<laughs> มือพันกันละ ฝักเพกานี่ ฝักเลี้ยงฟ้า หั่นแค่ครึ่งเดียว
กินโหด
กินโหดเหลือเกิน
กินไม่เผากินโหด
กินดิบ
กินของดิบของแท้ กินดิบของแท้ ใครกินเป็นอยากได้พันบอกนะ
เป็นผักที่กินแล้วต้องระวังแต่อร่อย ถ้าอมแบบ เอาแต่อ่อนๆเลย
เผ็ดดี
เผ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาว เห็นไหมคะ แต่ว่ากัดออกมาแล้วกรอบมาก พันธุ์ดี
โอ้เนี่ย ใหญ่
ตัดไปครึ่งหนึ่ง ชะอมก็อ่อนยันกิ่งเลย
ไม่ค่อยมียุง ไม่แข็งเนาะ
มัน ชะอมมันมาก โอ้ย ผักชี ที่ซื้อมาทำหมูกระทะเมื่อวาน
เก็บให้ครบเยอะผักเนาะ ผักกาดไม่ได้เก็บเต็มเลย เยอะไม่รู้กินผักอะไรเยอะเลย สตอ
ได้เลย เผ็ดยาว อือหือ อือหือ สตอเหลืออยู่ 3 เม็ด
กินทั้งเปลือกอร่อย
แกะให้ดีๆไปเลย
มันมากินทั้งเปลือกอร่อย
กลัวหนอน
นี่อ่ะ ไม่มีหนอนที่ไหนอ่ะ
สตอ อยากให้ทุกคนได้กินข้าวด้วยกัน
ใครอยู่ใกล้ๆมาเลยแกงยังเต็มหม้อ ดีดี สองสาวเขาอิ่มอะไร เขาไม่กินผัก พอมันน้ำพริกแมงดาเลยเนาะ หยอดมัน
แกะปลาทูให้สามีก่อน ปลาทูค่ะ โอ้ยเผ็ด ทุกคน เผ็ด โอ้ย แกงหน่อไม้ พริกหยวก โอ้ย ขออภัยค่ะทุกคน เผ็ดจริงๆ แกงหน่อไม้ แล้วมันไม่ใช่อร่อยธรรมดา มันอร่อยมาก แล้วหน่อไม้คือสดหวานมากทุกคน
ตัดแล้วต้มเลย
ตัดแล้วต้มเลยกินเลย เคี้ยวแบบ <coughs> เอ้ย อย่านินทากันสิ สำลักเลยเนี่ย <laughs> กินยั่วก็จะมาว่าไม่ได้นะ ห้ามนินทานะคะ เดี๋ยวสำลัก โอ้ย ชอบอันนี้อะ ชอบมากเลยนะ ถึงมันจะลำบากลำบน คือมันจะกินยากก็เถอะ แต่มันหอมเหลือเกินค่ะทุกคนค่ะ หนาม
หนามกินได้ไง
อร่อยมันหอมอยู่
โดน
อร่อยเหรอ
พ่อระวังหนาม อันนี้อันเล็กๆอ่ะ ลองชิมดู จับเบาๆ
หอม
หอมไหม
คล้ายๆน้ำพริกแมงดา มันเป็นกลิ่นหอม
บอกว่าอย่านินทาทุกคน ทุกคนไม่น่ารักเลยนะคะ กินข้าวอยู่ กินยั่วแล้วก็เดี๋ยวจะว่าน้องเอ๋ ข้าวจะหมดจานแล้ว น้ำเต้า พ่อกินไม่เป็น
ไม่ถ้าไปดมกลิ่นมันจะไม่อร่อยถ้ากินเข้าไปมันอร่อยเลย
กินเปล่าๆมันไม่อร่อยหรอก
กินกับน้ำพริก
ผสมกันน้ำพริก อร่อย
เผ็ด
ต้ม
พ่อนี่ผักแกนไปไหน
<laughs> กินแบบ <laughs> น้ำหูน้ำตาไหล
มะเขือต้มกับไอ้เนี่ย ข้าวโพดต้ม
อือหือ โอ้ย อือหือ อือหือ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ น้องเอ๋จะเบิ้ล แต่คลิปวิดีโอเนี่ย 16 นาทีแล้วพอแล้ว <laughs> แต่น้องเอ๋จะเบิ้ลต่อ ขอให้ทุกท่านทานข้าวให้อร่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ